กระเทยนะครับผม แสดงกับคู่กับแม็กกี้นะครับเพลงที่ชื่อว่ากูว่าแล้วนะครับที่ผมโยนกางเกงในให้พี่เล็กครับพี่เล็กครับฟังครับ ครับ นะครับเพลงนี้นะครับก็ชื่อเพลงใกล้ชิดคิดไกลนะครับของผมนะครับคือผมร้องมาคนเดียวตลอดนะครับไม่เคยให้ใครมา featuring ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครั้งนี้นะฮะก็อยากลองนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ นะใครอยากยืนยืนได้นะครับผมอายุไม่สำคัญนะครับ ผมรู้ว่าอายุเยอะแล้วแต่ สำคัญไม่ใช่ครับ เขาบอกผมเคยไปหาหลวงพ่อคนหนึ่งครับเขาบอกว่ายิ่งร้อนตัวก็ยิ่งใช่ครับ ใช่ใช่อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ครับหน้าเพลงต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเอาเพื่อนผมมาแล้วใกล้ชิดคิดไกลครับ Baby My where are you Baby My มึงอยู่ไหน ขอมือขอตบเสียงให้นี่นะครับ Baby My แนะนำตัวหน่อยครับ ฮัลโหล คุณรู้สึกไงที่มามุกคำเป็น
ตื่นเต้นครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเบบี้ไมค์ครับ
ชื่อเป็นไง คุณอย่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าแฟนคลับผมทุกคนนะครับรวมด้วยน้องนี่เนี่ยเขาชิลมากใช่ไหมครับ ผิดเนื้อยังไงไม่ว่ากันเลย ครับ คนนี้น่าคุ้นไหมครับ ร้องเพลงอะไรตอนไปออดิชั่น AF8 ครับ ผมให้ตังค์มันไปร้อง โอเคเจ้าพร้อมยัง เจ้ามาผิดคิวหรือเปล่าเนี่ยอ๋อค่ะเจ้าลงไปก่อน เข้ามาทีหลังเฮ้ยความผิดผมอ๋อ ครับ เดี๋ยวให้ตังค์เพิ่ม เอาเลยพี่ครับ เต้นได้ฮะ ที่ฉันมีฉันทำเป็นเฉยทำเป็นไม่สนใจ เพราะว่าเธอนั้นตรงสเปคฉันเลยต้องห้ามใจ รู้ฉันรู้ว่าใจมันแรงจะลองในรักใครกลัวฉันกลัวเธอรับไม่ไหวเลยยังเอาไว้ เตือนเธอแล้วห่างกันไว้ถ้าเธอไม่พร้อมเรื่องหัวใจ หากวันนี้ เบรกไม่ไหวเพราะเธอน่ารัก ทำให้เราเธอจะเดือดร้อน อย่ามาใกล้ชิด ไกลบอกเลยนะรู้เดียวเรื่องใหญ่ ฉันไม่นอนอยู่แล้วเพราะมีใจอยู่แล้วเธอ ระวังไว้อย่ามาใกล้ชิดเดียว ไกลหากเอาจริงแล้วเธอจะทำไง ความได้แค่จะมองไม่รับรองหัวใจ รักที่รักที่รักเธอมากมาย รอเปล่า เดี๋ยวมาครับผมมาแล้ว ที่ฉันนี้ฉันทำเป็นเหมือนฉันไม่สนใจ เพราะว่าเธอนั้นตรงสเปคฉันเลยต้องห้ามใจ Every time I see you I swear I'm gonna die. Every day and every night I want you beside. เตือนเธอแล้วห่างกันไว้ ถ้าเธอไม่พร้อมเรื่องหัวใจ มากกว่านี้ เบรกไม่ไหวเพราะเธอน่ารักเธอไม่รักเธอจะเดือดร้อน อย่ามาใกล้ชิดเดียวคิดไกลบอกเลยนะรู้เดียวเรื่องใหญ่ ฉันไม่สนอยู่แล้วเพราะมีเธออยู่แล้วเธอระวังไว้อย่ามาใกล้ชิดเดียวคิดไกลบอกเอาจริงแล้วเธอจะทำไง ห้ามให้เธอมองไม่รู้ความหัวใจ รักฉันรักฉันรักเธอมากไหม รู้เปล่า ขอเสียงหน่อยเร็ว อย่ามาใกล้ชิดเดียวคิดไกลบอกเลยนะรู้เดียวเรื่องใหญ่ ฉันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะมีเธออยู่แล้วเธอระวังไว้อย่ามาใกล้ชิดเดียวคิดไกลถ้าเอาจริงแล้วเธอจะทำไง ห้ามให้เธอมองไม่รู้ความหัวใจ รักฉันรักฉันรักเธอมากไหม รู้เปล่า ขอบคุณครับ